ทิ้งตัวทิ้ง
Bỏ cái bỏ.
ทิ้งตัวทิ้ง
Bỏ cái bỏ.
ออกจากตัวออกเอง
Ra từ chính cái ra.
ทิ้งจากตัวทิ้งเอง
Bỏ từ chính cái bỏ.
ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง
Không lấy bỏ chính cái không lấy.
ให้มันออกเรื่อยๆลูก อ อก
Ra liên tục,
ออกจากตัวออก
ra, ra từ cái ra.
Come out.
คลายจากตัวคลายคลาย ทิ้งคลาย
Giải tỏa từ cái giải tỏa,
Relax.
giải tỏa bỏ
อย่าส่ง
đừng duy trì.
ทิ้งตัวทิ้งออกไปอีก
Bỏ cái bỏ ra trước,
อย่าส่ง
đừng duy trì.
Hold on to and stay.
อะไรในอะไรเนี่ยฝังลึกเลยก็แล้ว กันเรียกว่าอุปทาน
Cái gì trong cái gì gọi là chôn vùi sâu,
อย่างลากลงลึกเลย
gọi là cắm rễ chôn vùi sâu.
You are rooting.
ถอยจากตัวถอย
So come out,
Lùi từ cái lùi.
come out, step back and step back.
มันจะได้คลายทิ้งคลาย
Thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
Release the release, relax the relax.
ไม่เอาก็สละตัวไม่เอาเองนั่นแหละ ลูก
Không lấy thì xả ly chính cái không lấy.
Give up the not grasping.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอ
Not grasping,
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ี ก
grasping,
ไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง นะ
Không lấy xả ly chính cái không lấy.
give up the not grasping itself.
ไปด้วยกันทุกอย่างลูกอย่าอยู่แค่สรุปในสรุป
Cùng
Make
สรุปเนี่ยมันคือทุกอย่างนะ ไปด้วยกันจะได้ล้างกันไป คลายช่วยหลุดช่วยกันไป
Giúp giải
ไปด้วยกันเลยลูกไอ้ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองเนี่ย ไม่เอาสละตัวไม่เอาเองนี่ก็ทุกอย่างไปด้วยกันเลยมันจะได้หลุดช่วยกันไป
Kết thúc
ระวังมันจะสรุปแค่ตัวสรุปนะสรุปเอาสรุปอยู่นี่ สรุปเอาสรุปมันก็ไม่สรุป
Make conclusion
ทุกอย่างอย่าลืมทุกอย่างทุกอย่าง
Not forget everything, everything.
พร้อมกันเลยลูกพร้อมกันไปเล ยไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง
Đồng thời luôn con, đồng thời luôn, không lấy bỏ chính cái không lấy,
ไม่เอาสละตัวไม่เอาเอ ง
không lấy xả ly chính cái không lấy.
ไม่ดำริมันก็ตันอยู่งั้นแหละดำริ
Không tác ý thì nó cứ tắc nghẽn như thế, cứ tác ý đi,
สิดำริล้าง ดำริไปดำริสลายไปตามดำรินั่นแหละ
tác ý rửa, tác ý đi, tác ý giải thể chính cái tác ý.
ทำไมดำริขึ้นมามันก็ตันอยู่กับจิตนั่น แหละตัน
Nếu mà không tác ý lên thì cứ tắc nghẽn với tâm, tắc nghẽn với cái biết, tắc nghẽn với cái thấy, tắc nghẽn với cái tĩnh lặng, cái thờ ơ, cứ tắc nghẽn như thế.
อยู่กับตัวรู้ ตันอยู่กับตัว เห็นตัน อยู่กับตัวนิ่งตัว เฉยก็ตัน อยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่ได้สละออก หรอก
Nó không xả ly ra đâu.
ออกจากตัวออกเองนี่ ทุกอย่างก็
Ra từ chính cái ra đi mọi thứ đồng thời.
พร้อมกัน ออกจากตัวออกเอง
Ra từ chính cái đi,
สละตัวสละ เอง
xả ly chính cái xả ly.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง ลูก
Không lấy thì bỏ chính cái không lấy.
ทำไมดำริขึ้นมามันก็ตันอยู่นั่นแหละ
Nếu không tác ý lên
ตัวรู้ก็
thì cứ tắc nghẽn như thế.
ตันอยู่ในตัวรู้
Cái biết thì tắc nghẽn ở trong cái biết.
แหละ ตัวเห็นก็ตัน อยู่ในตัวเห็นนั่น
Cái thấy thì tắc nghẽn ở trong cái thấy.
แหละมันก็ตันอยู่นั่นแหละ
Cứ tắc nghẽn như thế.
นิ่งก็ตันอยู่ในนิ่งเฉยก็ตันอยู่ใน
Tắc nghẽn ở trong tĩnh lặng, thờ ơ thì cứ tắc nghẽn trong thờ ơ, cứ tắc nghẽn như thế, nó không ra đâu.
เฉยมันก็ตัน อยู่นั่นแหละมัน ไม่ออกหรอก สละตัวสละเอง นี่พร้อมกัน
Xả ly chính cái xả ly, đồng thời mọi thứ, đồng thời cùng nhau, mọi thứ đồng thời cùng nhau.
ทุกอย่างพร้อม กัน พร้อมกันพร้อม กัน สละตัวสละเองเหมือน กัน
Xả ly chính cái xả ly giống nhau,
ทิ้งตัวทิ้งเองเหมือน กัน
bỏ chính cái bỏ giống nhau,
พร้อมกัน
đồng thời.
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง เหมือนกัน
Không lấy chính cái không lấy giống nhau đi.
ดิ ไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง
Không lấy xả ly chính cái không lấy.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอา เองนั่นแหละ
Không lấy thì bỏ chính cái không lấy.
มันจะได้ไม่มีขอบเขต
Như thế thì không có giới hạn.
ไป มันจะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณในการคลายช่วยหลุด ช่วยไป
Như thế thì vô tận vô biên trong sự giải tỏa rút giải.
มันจะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณในการดับล้างไปว่างล้างไป
Như thế thì vô tận vô biên trong sự dập tắt rửa đi, trống không rửa đi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาส
Không lấy cả lấy cả không lấy đi.
ิ มันจะได้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณโดย
Như thế thì vô tận vô biên trong sự dập tắt rửa trống không rửa đi.
ดับล้างว่างล้างไป พร้อมกันเลยสิ พร้อมกันเลยสิทุกอย่าง
Đồng thời đi. Đồng thời đi mọi thứ.
ไม่ใช่สรุปใน สรุป
Không phải kết luận trong kết luận.
ถ้าสรุปในสรุปมันก็ไม่ สรุปหรอก
Nếu mà kết luận trong kết luận thì nó không kết luận đâu, nó vẫn còn lấy.
มันยังเอาสรุป อยู่ ยังสรุปเอาซ้อนสรุปอยู่สิ
Kết luận vẫn còn lấy chồng vào kết luận.
ทุกอย่างพร้อมกันไปสิ สรุปให้
Mọi thứ hãy đồng thời đi.
ไม่ใช่สรุปเอา สรุป
Không phải kết luận lấy kết luận.
สรุปให้สิ
Kết luận cho đi.
On the conclusion, make conclusion and give conclude for the samsara, for everything.
อยู่แค่นิ่งอยู่แค่เฉย
Giới hạn là tĩnh lặng, giới hạn là thờ ơ.
ทุกที ออกจากตัวออกไปนี่
Ra từ cái ra đi.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไปเลย สิ
Vô tận vô biên đồng thời luôn đi.
ไม่มีขอบเขตพร้อมกันไปเลยส
Không có giới hạn đồng thời luôn đi.
ิ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไปเลยสิ
Vô tận vô biên đồng thời luôn đi.
มาแค่นี้แค่นั้นอยู่ทำไม
Giới hạn này, giới hạn nọ để làm gì?
เล่า จะมาแค่อยู่ทำไมเล่า
Tại sao vẫn còn đi giới hạn?
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไปเลย
Vô tận vô biên đồng thời luôn đi
สิ ทุกสิ่งทุกอย่าง
mọi thứ.
นั่นแหละไม่เอามัน ทั้งไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้ง
Như thế.
ไม่เอาพร้อมกันไปเลยทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy,
ลูก
đồng thời luôn mọi thứ.
Together.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกันไป เลย
Vô tận vô biên đồng thời luôn.
Beyond boundaries with everything.
อย่ามาแค่ให้มันคาทำไม
Not
Đi giới hạn để mắc kẹt làm gì?
อย่ามาแค่ให้มันคล้องทำไมอย่ามาแค่มันคล้องมันคาทำไม เล่า
Để mà đi giới hạn, để mà vướng mắc để làm gì?
ว่าแต่แค่อะไรมันก็คล้อง คาอยู่ตรงแค
Giới hạn ở cái gì thì vướng mắc ở cái chỗ giới hạn.
่นั่นแหละ แค่นิ่งมันก็ คล้องคาอยู่
Giới hạn tĩnh lặng thì mắc kẹt ở chỗ tĩnh lặng.
ตรงนิ่งแค่ เฉยมันก็คล้องคาอยู่ตรงเฉยนั่นแหละ
Giới hạn ở thờ ơ thì mắc kẹt ở chỗ thờ ơ.
แค่อะไรมันก็คล้องคา อยู่ตรงแค่
Giới hạn ở cái gì thì vướng mắc ở cái chỗ giới hạn.
นั่นแหละ มัวแต่นั่งแค่นอนแค่ยืนแค่เดิน แค่
Có vẫn còn mải mê đứng giới hạn, đi giới hạn, nằm giới hạn, ngồi giới hạn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกันเลยส
Vô tận vô biên cùng với nhau luôn đi.
ิ ไม่มีขอบเขตพร้อมกันไปเลยสิ
Không có giới hạn đồng thời luôn đi.
ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา นี่แหละลูก
Từ không lấy cả lấy cả không lấy vậy.
มันถึงได้ไม่มีขอบเขตไปด้วย กัน
Như thế thì không có giới hạn cùng với nhau.
มันจึงไม่มีขอบเขตไปด้วยกัน ได้ไงทุก
Như thế thì không có giới hạn cùng với nhau được mọi thứ.
อย่าง ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานี่แหละ
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจึงไม่มีขอบเขตพร้อมกันไปได้
Như thế thì mới không có giới hạn đồng thời được với mọi thứ.
ไงทุกอย่าง
Can be without limit with everything.
จะมัวมาอย่างลึกอย่างตื้นอะไรอยู่เล่า ญาณทัศนะอย่างลึก
Còn mải mê đi nông sâu với cái gì?
อย่างตื้นอะไรอยู่เล่า
Vẫn còn là tưởng dính mắc nông sâu cái gì?
ไม่มีขอบเขตพร้อมกันไปเลย ส
Không có giới hạn đồng thời luôn đi.
ิ
Is far. For all without
นอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอาไป เลยส
Vượt ngoài lấy, vượt ngoài không lấy luôn đi.
ิ นอกเหนือไม่นอกเหนือไม่ไม่ไปเลยส
Vượt ngoài không, vượt ngoài không không luôn đi.
ิ
or not not with everything.
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองไปเลยส
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài luôn đi.
ิ ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองไม่เอาสละตัวไม่เอา
Không lấy bỏ chính không lấy.
เองพร้อมกัน
Không lấy xả ly chính không lấy, đồng thời mọi thứ.
ทุกอย่าง ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอา เองพร้อมกัน
Cái không lấy xả ly chính cái không lấy,
เลยทุกอย่างลูก
đồng thời mọi thứ vậy.
ตัวไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอา เอ
Cái không lấy thì bỏ chính cái không lấy.
ง ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาเอ
Cái không lấy thì xả ly chính cái không lấy.
ง แล้วก็ไม่มีขอบเขตพร้อม กันไปเลย
Và rồi không có giới hạn đồng thời luôn.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพร้อมกัน ไปเลยลูกทุกอย่าง
Vô tận vô biên đồng thời luôn mọi thứ.
มันก็ว่างล้างไปตามนั้นเอง
Trống không nó sẽ tự rửa theo thế.
ไร้ร่องรอยล้างไปตามนั้นเอง
Vắng dấu vết sẽ tự rửa theo thế.
ว่างล้างไปตามนั้นเอง
Trống không sẽ tự rửa theo thế.
ไปอีกไม่มี ขอบเขตไปอ
Đi tiếp,
More.
ี ก
không có giới hạn tiếp.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไปอีก
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ tiếp.
And not let go more.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปอี
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy tiếp.
กไม่มีขอบเขตล้างไป เรื่อยๆอีก
Không có giới hạn rửa đi liên tục tiếp.
Dissolve without limit.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไปเรื่อยๆอี
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ liên tục tiếp.
ก ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปเรื่อยๆอีก
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy liên tục tiếp.
แล้วก็ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Và rồi vô tận vô biên cùng với nhau luôn.
Together with everything.
หมดทั้งเอาหมดทั้งไม่เอาไปเองหมดทั้งไม่
Nó sẽ tự hết cả lấy, hết cả không lấy, nó sẽ tự hết cả không cả không không.
หมดทั้งไม่ไม่ไปเอง หมด ทั้งเกี่ยวหมดทั้งไม่เกี่ยวไปเอ ง
Tự hết cả liên quan cả không liên quan.
หมดมันทั้งหมดหมดมันทั้งตัวไม่หมดไปเอง
Nó hết cả cái hết, hết cả cái không hết tự.
Not all gone.
นั่นแหละไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกัน เลยทุกอย่าง
Vô tận vô biên cùng với nhau luôn, mọi thứ đừng giới hạn cái gì,
อย่าแค่อะไร อย่ามัวแต่แค่อะไรอยู่
đừng vẫn còn giới hạn cái gì.
หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอาไปเอง
Hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy,
หมดทั้งตัวไม่ไม่ไปเอง
tự hết cả cái không, cả cái không không.